เย้ สวัสดีครับทุกคน เย้ อุ๊ยคือหนูเป็นสิวตรงเนี้ย คือหนูเป็นสิวตรงเนี้ยมันกบไม่มิดอะ สวัสดีค่ะทุกคน เย้ ลิ้นติดฟัน สวัสดีค่ะทุกคน เย้ วันนี้เราจะมา10 นาทีนะคะ เพราะว่าหนูจะ คิดอยู่ว่าจะเอาไปกินข้าวดีไหม คือแบบเมื่อวานแบบ หนูแบบ อยากกินชาบูร้านหนึ่งมาก แต่ว่าแบบ คือแบบ คือหนูจะชวนเพื่อนออกไปข้างนอกใช่ไหม แต่ว่าแบบเพื่อนก็ทำงานกัน <laughs> ไว้หนูก็เลยไปกินคนเดียว แต่ว่าหนูไปกินคนเดียวบ่อยมาก คือหนูอยากจะไปซื้อน้ำร้านหนึ่งมากๆเลยทุกคน วันนี้สวยนะขอบคุณมากเลยนะ ดูสีขนตาแบบ เรียงเส้นมาก มาเปิดขนตาให้ดู กำลังกินโต๊ะจีนเฮ้ยคืออร่อยอยู่คนเดียวปะเนี่ยคนบางวะ กำลังจะเล่นเกมได้ยินเสียงแจ้งเตือน <laughs> นี่ไงนับถอยหลัง ให้ทุกคนเข้ามา ถ่ายตอนกินไหม ไม่ได้ถ่ายนะ คือหนูอะ เอาแบบ เอาแท็บเล็ตไปใช่ไหมแล้วก็ไปเปิดการ์ตูนดู กินละ แล้วคือเวลาแบบผ่านไปไวมาก คือปกติอะหนูจะแบบกินประมาณ ชั่วโมงเดียวใช่ไหม แต่ว่าวันนั้นอะเมื่อวานอะกินไปชั่วโมงครึ่ง เพราะว่ามัวแต่นั่งดูการ์ตูนนะคะทุกคน นี่ ช่วงนี้ดูเรื่องที่มัน ทำอาหารใน Netflix อะค่ะ เป็น เกี่ยวกับ ทำอาหารแล้วพระเอกชอบ คณิต แล้วพระเอกก็คำนวณย้อนกลับ ในการทำอาหารอะไรอย่างงี้ นี่ แล้วก็ดูกันดั้ม ครั้งนี้ดูกันดั้มภาคที่ คือจำชื่อภาคไม่ได้ คือหนูอะเคยดูกันดั้มแค่สองภาคใช่ไหม เอ้ยสามภาค ภาค Build Fighter กับอีกภาค ภาคนี้ที่กำลังดูอยู่ คือหนูไปเห็นมีมใน TikTok ใช่ป่ะ ที่แบบ มีผู้หญิงอะยื่นจดหมายให้ นี่ ยื่นจดหมายให้แล้วก็บอกว่าไปงานวันเกิดฉันสิ ไปงานวันเกิดฉันสิฮีโร่พระเอกชื่อฮีโร่ แล้วพระเอกก็บอกว่า นางเอกน่าจะชื่อว่าลีเลียนาง แล้วก็แบบฉีกจดหมาย <laughs> แล้วก็บอกว่าลีเลียนาฉันจะฆ่าเธอ โคตรตลกเลยอะทุกคน คือหนูไม่เห็นเลยอุ้ยกำลังอีจิ้มจุ่มอุ้ยหนูอยากกินมาก คือหนูอยากกิน สุกิยากิที่เป็นญี่ปุ่นอะแต่ว่าเราเงินเดือนออกอยู่ แล้วก็ <laughs> รอเพื่อน แล้วก็รอเพื่อน คือไม่รู้ว่าจะนัดได้ไหมทุกคน คือหนูอะเป็นร้านเดียวที่หนูไม่กล้าไปกินคนเดียวทุกคน เพราะว่าแบบ นั่นแหละ ฉากบอกรักใช่ปะ เอ้ยกำลังดูสองอย่างนี้อยู่ทุกคน นี่ เป็นไงบ้างคะทุกคน ขอบคุณที่ปาแคมเปญวันเกิดให้หนูนะคะ ขอบคุณมากเลย ปีนี้ได้ tier 3นะคะ ถึงจะได้ tier 3ก็ไม่เป็นไร ก็ดีใจหมดเลยทุกคนปาให้หนูนะคะ กำลังเที่ยวอยู่เดี๋ยวเทียบขนาดได้เลย คือหนูไม่ค่อยชอบดูภาคที่มันจริงจังเท่าไหร่ทุกคน คือหนูดูแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ คือเพิ่งดูถึงตอนที่4นี่ ใช่แล้วล่ะ ทุกคน เราเพิ่งผ่านการซ้อมอย่างหนักหน่วงมานะคะ คือตอนนี้ว่างแล้ว คือที่หายไปคือ เพราะว่าแบบมีซ้อมนะคะ มีซ้อม คือตอนนี้ว่างแล้ว ชอบหนูลุคนี้มาก ขอบคุณนะคะ คือหนูถ่าย TikTok ลงด้วยนะ แต่ว่าแบบ วีคนี้น่าจะไม่ได้ถ่ายเยอะ เพราะว่า ยุ่งยุ่งอยู่ ใช่ ยุ่งยุ่งอยู่ แอปเล็กสวยนะ จริงเหรอเอ้ยยังไม่ได้เข้าไปดูเลย คือหนูเพิ่งอัปเดตแอปอะ นี่ไง เอ้ยวันนี้ได้พักแล้วทุกคน คือหนูอยากจะซื้อของกินร้านหนึ่งมากเลย หนูต้องรีบไปก่อนร้านปิด ช่วงนี้ไปคาเฟ่ไม่บ่อย เอ้ยช่วงนี้ไม่ได้ไปบ่อยแล้วทุกคน นี่ เดี๋ยวต้นเดือนหน้าอาจจะเริ่มไปอีกครั้ง กำลังพักอยู่ อยู่ในช่วงพัก เฮ้ย รู้ได้ไงว่าจะไปซื้ออะไร คือ อยากจะไปซื้อน้ำมากเลยทุกคน คลิปที่ดองไว้ใน TikTok ลงหมดแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ไม่มีอะไรลงแล้วทุกคน คือหนูอะพยายามเต้นอยู่นะ แต่ว่าคือเต้นแล้วมันติดตลกอะก็เลยไม่ได้เต้นเลย ก็เลยคิดว่าอีก 2-3 วันเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ กลัวฝุ่น PM ไหม กลัวฝุ่น PM ไหมเอ้ย ก็แอบกลัวนิดนึงนะคะทุกคน ทุกคนก็ต้องระวังสุขภาพด้วยนะคะ ถ้าใครแบบมีงบประมาณก็ซื้อแบบพวกเครื่องกรองอากาศด้วยนะแบบ หนูขอให้แม่ซื้อให้แล้วมันดีจริงๆเลยทุกคนสำหรับคนที่ ภูมิแพ้นะคะ คือหนูไม่มีอะไรลงแล้วตอนนี้ทุกคน น่าจะสักอีกสัก ไม่รู้สิ ไว้ ต้องหาเลิกออกจากบ้านก่อน <laughs> หนูชอบเรียกหอว่าบ้านอะงงปะ แล้วหายป่วยยัง คือมันก็ดีขึ้นทุกคน คือแบบไม่ได้แบบ ปวดหัวไม่ได้แบบเหนื่อย เท่าช่วงแรกๆ แต่ว่า ก็ คือก็ยังมีแบบพวกเสมหะอะไรอย่างงี้ มีพวกเสมหะ ได้เลย พี่ๆก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ เคยไปเดินสยามคนเดียวไหม โอ้โห น่าจะเคยนะ เคยปะ หรือว่าไม่เคย จำไม่ได้ คือไม่ค่อยได้ไปข้างนอกเท่าไหร่เลยทุกคน คือหนูอะไม่เป็นพวกแบบขี้เกียจเดินเยอะอะ คือหนูไม่ชอบแบบห้างที่กว้างๆทุกคน ชอบแบบห้างที่แคบๆ เพราะว่าแบบเป็นพวกขี้เกียจเดินนี่ อ๋อใช่ เคยไปถ่าย เคยแบบแวบไปปุ๊บแล้วก็กลับเลยทุกคน นี่ค่ะ นี่ทุกคน ใกล้เดือนหน้าแล้วทุกคนอย่าลืมไปใช้สิทธิ์คนไทยเลือกตั้งนะคะทุกคน ทุกคนอย่าลืมไปเลือกตั้งนะ เลือกพรรคที่ทุกคนชอบ นี่ เดินเซ็นทรัลเวิลด์เฮ้ยแต่หนูอะ คือถ้าแบบช่วงแบบมหาช่วงที่เรียนอยู่คือไปเซ็นทรัลเวิลด์คือก็ไม่ได้บ่อยมากนะทุกคนแบบไปกินข้าว เพราะว่าแบบหนูแบบนั่งรถตู้ไงนั่งรถตู้แล้วก็คือนั่งรถตู้แล้วมัน คือมันติด BTS อะทุกคนติด BTS แล้วแบบอีกไม่กี่สถานีก็แบบถึงเซ็นทรัลเวิลด์หนูก็เลยแบบนั่งไปกินข้าว แบบคือหนูอยากคือหนูไปกินข้าวร้านหนึ่งที่เป็นสุกี้ยากี้ที่แบบหนูอยากกินนี่แหละ แต่ว่าแบบโมโม่เอ๊ะไม่ใช่คือสุกี้ยากี้ร้านนั้น ที่เซ็นทรัลเวิลด์เป็นแบบ ไม่รู้ว่าสาขาเดียวมั้งที่มันขายแบบ à la carte หนูลงเลือกปกติค่ะ ไม่ คือพูดตรงๆนะว่าหนูลืมว่าไม่มีงาน แต่คิดว่าไม่ชนนะ ไม่ชน แล้วก็ คือ ทะเบียนบ้านหนูแบบอยู่กรุงเทพไงก็เลยเลือกที่นี่ทุกคน คือ เลือกตั้งครั้งนี้แบบทุกคนจะได้บัตร3ใบนะทุกคน3ใบนะ3ใบกาให้ครบ โมโมทำไม โอ้ใช่ใช่ใช่โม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  รอบหนูไม่ชนนะคะหนู ไม่ไม่ไม่เอ้ย เอ้ยได้อยู่ วันที่8หนูไปฮอนด้านะคะ ไปงาน Honda อย่าลืมมาเจอกันนะทุกคนไป Honda ก่อนไป JX ชิปล่าโอ้โห นี่ วันนี้ก็ประมาณนี้เลยทุกคนเอ้ย คือที่จริงคือตอนแรกคือหนูแบบ คือจะเขียนแบบ feel แบบ roadmap ว่าแบบเดือนนี้จะทำอะไรบ้างแต่ว่าคือป่วยไงก็เลย ทุกอย่างคือหยุดชะงักทุกคน คือจำอะไรไม่ได้เลยทุกคนป่วยประมาณ คือตอนนี้เป็นประมาณ เกือบอาทิตย์นึงแล้วแต่ว่า มันไม่ได้เป็นอะไรนะคะมันไม่ได้เป็นอะไรมากทุกคนมันแค่แบบ มีน้ำมูกแล้วก็แบบ มีเสมหะเฉยๆทุกคน นี่ หนูจะรีบไปซื้อน้ำแล้ว คนบ๊ายบาย ขอให้มีความสุขมากๆเลยนะคะ เย้ไปแล้วเดี๋ยวร้านปิด ฝันดีนะคะทุกคนช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีนะคะถ้าแกไปถึงแล้วฉันเอาไปลงเครื่อง หน้าแกจะหลุดไหม สักมือดีกว่า <laughs> สักมือดีกว่า คือมีช่วงหนึ่งที่หนูชอบใส่เสื้อวันเกิดตัวเองมากแล้วหนูแบบ เหมือนใส่ คืออาทิตย์หนึ่งจะใส่แบบ 2-3-4 ครั้ง สรุปคือน้องได้ ทำหน้าที่อย่างสำเร็จแล้ว <laughs> บ๊ายบายนะคะทุกคนฝันดีนะคะ ไปแล้ว